สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวังว่าทุกคนสบายดีนะคะ วันนี้นะคะ กุ้งก็จะมานะคะ แนะนำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่จะมาเที่ยวนะคะ มาเรียนหรือว่ามาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะคะ 5 สิ่งนะคะ ที่ทุกคนควรจะรู้นะคะ ก่อนที่จะมาประเทศอังกฤษนะคะ หลายอย่างตอนกุ้งมากุ้งก็ไม่รู้นะคะ วันนี้จะมาแนะนำนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ สัญญาณโทรศัพท์ที่อังกฤษนะคะ คลื่นหายนะคะ อยู่ๆก็คลื่นหายนะคะเพื่อนๆ แบบ คือ โอเคโทรศัพท์บ้านเนี่ย สัญญาณแรงเน็ตแรงปี๊ดปี๊ดแต่โทรศัพท์เนี่ย อยู่ๆก็คลื่นหายนะคะ ไปในเมืองบางทีแบบอ้าวไม่มีสัญญาณ ไปทำงานไม่มีสัญญาณนะคะ บางทีอย่างยกตัวอย่างไปเที่ยวที่ผ่านมานะคะ ไปเวลส์กันนะคะ ก็อยู่ใน caravan park นะคะ ไม่มีสัญญาณจะจองอะไรก็ไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไปในตัวเมืองนะคะ ตัว town นะคะ ก็ไม่มีสัญญาณอีกนะคะ แล้วจนไปถึงมีสัญญาณที่ชัดๆก็คือ ไปร่องเรือ นู่นออกไปกลางทะเลนู่นสัญญาณมาเต็มนะคะ ตอนนี้ใช้ O2 อยู่นะคะ คือกุ้งอยู่ที่ 10 ปีแล้วนะคะ เปลี่ยนมาทุกค่าย เปลี่ยนแม่งทุกค่ายแล้วเปลี่ยนทุก 2 ปีเลยนะคะ O2 EE Vodafone Virgin Giffgaff 3 นะคะ เปลี่ยนมาเรื่อยๆนะคะ ก็ ไม่มีสัญญาณไม่ดี ไม่ได้ว่าแบบดีแต่ว่ามันไม่ครอบคลุมทุกพื้นที่อ่ะ ก่อนที่เพื่อนๆจะมานะคะ ก็ทำการ research นะคะว่าเมืองไหนนะคะว่าสัญญาณบริษัทคลื่นไหนดีนะคะ แต่ก่อนเมืองเนี้ย O2 ดีนะคะ แต่ว่า เราไม่รู้ทำไม O2 มันถึงแบบ ง่อยนะคะ บางทีแบบอินเทอร์เน็ตก็ช้านะคะไปข้างนอกนะคะ ไม่เหมือนบ้านเราใช่ไหมคะ อินเทอร์เน็ตมือถือเนี่ยเร็วมากปื๊ดปื๊ดปื๊ดเลยนะคะ ก็ หรือเพื่อนๆนะ มีเอกสารสำคัญอะไรหรือว่าจะไปช้อปปิ้งอะไรต้องใช้อะไรสแกนในมือถือนะ save เก็บไว้ในเครื่องนะคะแต่มันรอว่าขึ้นสัญญาณขึ้นไม่ได้นะเพื่อนๆนะ เคยเป็นแล้วนะคะ มันรอสัญญาณขึ้นไม่มีสักขีดเลยนะคะเพื่อนๆก็อันนี้นะคะ ก็ อันข้อสำคัญเลยนะคะ ก็คือสัญญาณหายนะคะ มือถือไม่มีสัญญาณนะคะ ต่อไปข้อที่2นะคะ เสื้อผ้านะคะ ตอนมาจากไทยไม่ต้องเอามาเยอะนะคะ เสื้อผ้าราคามิตรภาพ ราคามิตรภาพแบบไม่แพงนะคะ ซื้อได้ที่ร้าน Primark นะคะ ร้าน Primark ก็จะ เป็นร้านสีฟ้าๆนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ทุกๆห้าง อยู่มีเยอะนะคะ มีทุกเมืองนะคะ ขอโทษนะคะ แล้วก็ราคาก็ไม่แพงมากนะ อุ๊ย โทรศัพท์สั่น ราคาก็ไม่แพงมากนะคะ แล้วอย่าลืมว่าที่นี่มีฤดูกาลนะเพื่อนๆ ไม่ได้ว่ามีสองฤดูเหมือนบ้านเรานะ ร้อนกับร้อนมากใช่ไหมทีนี้มีฤดูกาลเด้อ มีอะไรบ้างล่ะ มีsummer autumn winter spring ใช่ไหม เสื้อผ้ามันก็ต้องเปลี่ยนไปตามฤดูกาลใช่ไหมคะ แล้วก็มีแฟชั่นแฟชั่นหน้าหนาวใช่ไหมคะเพื่อนๆ มีผ้าพันคอ มีหมวก มีมือถือใช่ไหมคะ ก็ซื้อได้ที่ Primark ราคาไม่แพง แล้วอย่างสมมุติว่าน้องๆ นักเรียนนักศึกษาใช่ไหมคะ ย้ายหอบ่อย ก็มันจะขนไปไม่ได้มาก บางทีก็ต้องบริจาคบ้าง ทิ้งบ้าง ให้เพื่อนบ้างอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ซื้อแบบ Primark ราคาย่อมเยานะคะ เราก็ซื้อบ่อยๆได้ ไปบ่อยๆได้นะคะเพื่อนๆรองเท้าเราก็ต้องมีหลายคู่ใช่ไหมคะ รองเท้ากันน้ำกันฝน <laughs> กันหิมะ หรือว่ารองเท้าผ้าใบหน้าร้อนก็ต้องมีเกือบคีบใช่ไหมคะเพื่อนๆ ก็แนะนำว่าเป็นที่ Primark นะคะ ราคาไม่แพง แล้วก็มีพวกของแต่งบ้าน แล้วก็ ผ้าห่มหมอนอะไรก็มีนะคะเพื่อนๆ แล้วชุดนอนเขาก็น่ารักนะบางที ชุดนอนหน้าหนาวก็อุ่นๆนะคะ ไปข้อที่ 3 นะคะเพื่อนๆ น้ำก๊อกที่อังกฤษนะคะ ดื่มได้เลยนะคะเพื่อนๆ เปิดก๊อกมาชื่อกึกดื่มได้เลย แล้วอุณหภูมิเขาก็เย็นด้วยนะเพื่อนๆ แต่ว่ามาแรกๆเนี่ย มันจะกลิ่นแรงนิดนึง ยังไม่ชินเนาะ มันจะกลิ่นแรงนิดนึง แนะนำให้ไปซื้อเหยือกกรองน้ำนะเพื่อนๆ ตามห้างทั่วไปมีโลตัสอะไรโลตัสโลตัสเทสโก้มีเลยค่ะ หรือที่ว่าวิลโก้ก็มีนะคะเหยือกกรองน้ำแล้วก็ ใส่น้ำแล้วก็เวลาเอาใส่ตู้เย็นแล้วเวลาจะดื่มก็ยกออกกรอง แล้วก็เวลาไส้กรองเขาก็จะมีเวลานะประมาณ 45 วันนะคะ เปลี่ยนไส้กรองทีหนึ่งนะคะ ก็ราคาก็ไม่แพงนะเพื่อนๆ แล้วก็น้ำก็ มันก็ช่วยกำจัดกลิ่นไปได้นะ แต่พออยู่ไปสักพัก ก็จะแบบว่า เอาหิวน้ำดื่มแล้วเปิดก๊อกกึกแล้วก็ดื่มได้เลยนะคะ ก็จะชินทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะคะ ตอนหลังก็โยนทิ้งไปเลยจ้าเหยือกกรองน้ำเพราะว่า มันเรื่องมันต้องเอาไปใส่น้ำนะ เปิดน้ำใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นจะมากินก็เปิดตู้เย็นต้องเอาน้ำมาหนึ่งนะถ้าก๊อกมันก็ง่ายใช่ไหมคะ เปิดเอาแก้วมา เปิดใส่ก๊อกกินเลยใช่ไหมคะ อันนี้ก็เรื่องน้ำดื่มนะคะ หรือว่าถ้าใครมีงบเยอะก็จะหรือว่าใครกินไม่ได้เลยอย่างนี้ก็ซื้อน้ำตามห้างสรรพสินค้าก็ได้นะคะ ก็เป็นขวดๆแต่ว่าต้องอาจจะยกหนักนิดนึงเนาะ นะคะต่อไปข้อที่ 4 นะคะ การซื้อของการช้อปปิ้งที่ประเทศอังกฤษใด ๆนะคะ ส่วนมากที่นี่จะใช้ การ์ดหมดแล้วนะคะ เป็นแบบ debit card หรือว่า credit card นะคะ เพื่อนๆที่จะมาก็เอา credit card มาใช้ได้เลยนะคะ แล้วก็ maximum ที่เขาให้ใช้เป็นแบบว่าสแกน contactless สแกนติดอย่างนี้ใช่ไหมคะ โดยที่ไม่ต้องใส่รหัสก็คือ maximum ก็คือ 100 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ 100 ปอนด์นะคะเพื่อนๆ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่ password ก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าถ้าสแกนอย่างเงี้ย maximum 100 ปอนด์นะคะ แล้วตามห้างสรรพสินค้า Tesco Sainsbury Morrison เนี้ยเขาจะมี self check out นะคะ ก็คือสามารถเป็นแคชเชียร์เองได้ check out ก็คือเอาของมาสแกนแล้วก็วาง แล้วตรงที่วางมันเป็นตาชั่งนะเพื่อนๆ คือต้องวางของให้ครบก่อน แล้วถึงค่อยแพ็คหรือว่าเอาถุงมาเองนะคะ วางของให้ครบแล้วค่อยจ่ายเงินนะคะ แล้วก็ต้องเอาถุงมาเองนะคะ ถุงช้อปปิ้งเอามาเองนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่มีถุงมาเองเราก็ต้องซื้อนะคะ ถุงใบหนึ่งก็ขายอยู่ที่อาจจะ 20 เพนส์หรือว่า 60 เพนส์นะคะ เพื่อนๆไม่แน่ใจนะคะ ถ้าถุงแบบบางๆเงี้ย บางห้างก็จะมีถุงบาง ถุงหนา ถุงบาง 20 เพนถุงหนาอาจจะ 50 เพนนะคะเพื่อนๆ ก็เอาบัตรเครดิตเดบิตมาใช้ได้เลยนะคะ สแกนได้เลยตามห้างใหญ่ๆนะ แต่ว่าถ้าไปสมมุติว่าไปงาน festival อะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีรับทั้งบัตรทั้งเงินสด หรือว่าถ้าบางร้านเขาไม่รับบัตรเขาก็จะเขียนป้ายไว้เลยว่า cash only นะคะ ก็สะดวกสบายนะคะ เวลาใช้บัตรซื้อของที่นี่นะคะอ้าวจบไปข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 5 นะคะ เพื่อนๆ ข้อที่ 5 <laughs> สำหรับสายดื่มนะคะ สายดื่มไวน์เพื่อนๆไวน์ที่นี่ราคาถูกมาก และอร่อยด้วยนะคะไวน์มาทั้งทั่วยุโรปเลยนะคะไวน์มาจากโดยเฉพาะนี้ส่วนตัวชอบไวน์อิตาลีนะคะไวน์อิตาลีไวน์แอฟริกา อเมริกาก็มีนะเพื่อนๆ ไม่แพงเลยนะคะ 5 ปอนด์6ปอนด์ไวน์ดีๆเนี่ย อร่อยด้วยนะคะเพื่อนๆ ราคาไม่แพงไวน์ราคาถูก แล้วก็ผลไม้เมืองหนาว สตรอเบอรี่ราสเบอรี่บลูเบอรี่อะไรเชอรี่นะคะเพื่อนๆ ราคาถูกแล้วก็อร่อยสดอร่อยมากเลยเพื่อนๆ แล้วก็ถ้าสมมติหน้าร้อนก็ไปเก็บตามฟาร์มก็ได้เพื่อนๆผลไม้เมืองหนาวถ้าใครชอบนะคะ ก็กินได้เลย ถ้าเป็นอยากกินสตรอเบอรี่ที่มันแบบว่าอร่อยหวานฉ่ำนะแนะนำของ Mark and Spencer นะคะ M&S นะคะ ก็จะรู้สึกว่าของเขารสชาติดีที่สุดนะแต่ยังไม่เคยลองของ Waitrose นะคะเพื่อนๆ <laughs> นะคะ ก็มี 5 ข้อนี้นะคะเพื่อนๆนะ ถ้าใครมาอังกฤษก็ลองหาข้อมูลดูนะเพื่อนๆนะ ที่สำคัญก็คือสัญญาณโทรศัพท์ <laughs> เป็นปัญหานิดนึงนะคะเพื่อนๆ เผื่อเราอยากติดต่อใครหรือว่าอยากจะ อยากจะอัปเดตโซเชียลอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ อัพรูปอะไรอย่างเงี้ย หรือว่ามันจะต้องจองอะไรอย่างเงี้ย ไปถึงแล้วอยากจะไปจองอันนี้จองร้านอาหารหรือว่าจองไปดูหนังดูอะไรอย่างเงี้ย ดูโชว์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเวลามาเที่ยว อาจจะไปดูโชว์บรอดเวย์ <laughs> จองลำบากเหลือเกินสัญญาณก็ไม่มีนะคะ ก็หาข้อมูลดีๆนะคะเพื่อนๆ โอเคค่ะ วันนี้ก็มาเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ